เพชรช่วยหน่อย ทางนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ มาดันตัวนี้ลูก มาดันตัวนี้ เออ มา ตัวไหน ตัวไหนลูก อะไร เอามาจากไหน แม่ง เน่า อยากกินแล้วบอก แววนี่ มันบูดแล้วนะ มาจากไหนล่ะ ยายไปเอาคุกกี้มาให้กิน กินคุกกี้ อร่อยไหม อร่อยไหม หนูอยากไหม หนูอยากปะ ขี้เลยลูก ขี้เลย ขี้เลยลูก จ้า ขี้เลยลูก โอเค แล่นมาเบ่งขี้ใส่หน้าจอข้างใน แล่นมาหน้าดำหน้าแดงใส่ ขวดนมเติมนมนะ ป๊าด มีนี่ดีเลย ขวดนม ว่าแต่ขวดนมเสียไปใส่ ไปใส่ มายายเช็ดมือให้ก่อน มาข้างนี้ ข้างนี้ด้วย